ภะคะวะโตอะระหะโตสัมไม่ใช่ครับผม ก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่น Minecraft อะไรกันครับ ไม่ EP ที่ 2ครับผม ทำไมถึงมาอยู่ในหน้าโหลดเกม ผมมาเปิดคลิปตรงนี้เลย นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดพร่ำทำพาราเลอะไร อะไรบิก้าอะไรนะครับผม ก็ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้จะเงียบนิดนึงนะครับผมเพราะน่าเบื่อมาก เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าโลกเลยละ สวยๆ มันก็เอาปุ๋ยมานะฮะ หาปุ๋ยก่อนนะจังหวะนี้ นี่ผมกระดูกนะผมเอามา Potato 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 นะ potato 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 ข้าวสาลี โอ้โห ลุงมาอยู่กับผมมันแหลกนะนี่ อยากกำจัดลุงทิ้งว่ะ <laughs> จะฆ่าลุงเลย โอเค ผมทำหนามด้วยนะ โอเค เบอร์รี่หวานเหรอ รู้หนังสือ แกสีขาว20ได้ลุง เดี๋ยวผมอุดหนุนลุง ทำไมเขาลบ วะ ไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า สีขาว20 อุดหนุนลุงเยอะๆเลยแล้วกัน จัดไป ลุงครับ มาผมซื้อ ไม่รู้หนังสือ โทษได้แค่สี่อัน จัดไปพี่ ได้มา6มันไม่คุ้มนะลุง มาผมเทนกับลุง ผมเอามันหมดเลยแล้วกันลุง อุ้ยน้องอะไรอ่ะ น้องอะไร ลุงพอใจยัง พอใจยังลุง ลุงไทยเออ ลุงพอใจยัง อ่ะ21อ่ะ เออ สีเล็บผมสีอัน อันละ1 บาท แล้ว1 บาทไงลุงไทยแล้ว1 บาท แล้ว1 บาทนี่ เข้ามาลุงไทย เอออะไรลุง ผมเปลืองขนแกะเนี่ย ถึงผมจะเสกได้เรื่อยๆก็เถอะ โอ้ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตแลกกับ part นี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็แค่มาทำฟาร์มเล็กๆกันหนึ่งนะครับผม part หน้าอาจจะได้ขยาย ผมยังสงสัยเลยมันมีไอ้นั่นด้วยเหรอ ไอ้ ที่จะไปเอ็นไอ้นั่น potato คุลิคุลาคุเล่ เหล็กจัดประหลัดจังบอก EP 2ยังจัดกว่านี้ฮะ เอาสวยๆนะ เจ้าเบอร์รี่ ผมว่าจะทำห้องเก็บของนะครับผม เก็บของอะไรต่างๆนะ สัก ตรงนี้ไม่ใช่เก็บของสิเป็นบ้าน สัก บ้านให้ลุงไทยแล้วกัน ลุงไทยกูอยู่ได้ไหมวะไม่ใช่ฮะเป็นบ้านให้ น้องแกะ ของเรา ผมจะให้น้องแกะอยู่นี่นะครับ ปุ๊บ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 ผมจะทำรูไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันหมดเดี๋ยวผมตัด ไปตอนใส่ขนแกะนะกูจะตัดเลย2รอบ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟาร์มแกะเฮ้ย เฮ้ยเข้าไป ไอ้เชี่ยนี่ นี่ ลงไปคุยกับลากมะม่วงมึงด้วย ไปไหมไปเดี๋ยว นั่นแหละ ก็อยู่ตามสีนะครับผมก็คือขาว ขาวม่วงน้ำเงินแดงดำโอเค ฟาร์มแกะของเราก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อย part หน้าจะทำสะพานต่อสำหรับ เกาะหนึ่งมาอีกเกาะแล้วเกาะนี้ผมจะทำเป็น รถรางแล้วกันเป็นรางแบบไปไหนนะครับผม เผื่อเราจะไปไหนอะผมจะทำรางไว้นะครับก็คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ